You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดล ธราดลจาก ด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัติทางธุรกิจ ประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story สำหรับใน EP นี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับคราวนี้มาถึงฟากฝั่งของแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับอย่างแบรนด์ Casio ต้องบอกว่าในยุคปี 1970 และ 1980 แบรนด์ที่อยู่ในไฮไลท์สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือแบรนด์อย่าง Casio ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ นาฬิกาดิจิตอลก็ล้วนแล้วแต่ผลิตโดยบริษัทแห่งนี้เป็นหลักแทบจะทั้งสิ้น แม้กระทั่งในทุกวันนี้เองก็ตาม Casio เนี่ยก็เป็นชื่อที่พบบ่อยที่สุดในบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องบอกว่าเกือบ 90% ของนักศึกษาวิศวกรรมทั่วโลกเนี่ยต่างใช้เครื่องคิดเลขของ Casio และนั่นคือวิธีที่พวกเราส่วนใหญ่รู้จักชื่อดังกล่าวนี้ Casio Computer เนี่ยก่อตั้งขึ้นโดย Tadao Kashio ในปี 1946 เป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เชิงพาณิชย์ ปัจจุบันเนี่ยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ชิบูย่าใจกลางกรุงโตเกียว เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์ของ Casio รวมถึงเครื่องคิดเลข โทรศัพท์มือถือ นาฬิกาดิจิตอล เครื่องดนตรี ในปี 1957 เนี่ย บริษัทได้ทำการเปิดตัวเครื่องคิดเลขไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดเครื่องแรกของโลกสำหรับ Tadao Kashio นั้นเกิดในครอบครัวธรรมดาธรรมดาในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 1917 Tadao เนี่ยมีวัยเด็กที่ลำบากยากเข็ญมากๆ เขาได้เห็นวันที่เลวร้ายที่สุดในช่วงปีแรกๆของชีวิตเขา แต่สภาพความเป็นอยู่ของเขานั้นเนี่ยไม่ได้ขัดขวางเขาจากความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ Tadao เนี่ยเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดในชั้นเรียนของเขา เขาเข้าร่วมบริษัทผลิตกระป๋องน้ำมันรีไซเคิลหลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยม ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ได้เข้าร่วมบริษัทที่ทำโรงงานผลิตเหรียญกล้าหาญให้กับเหล่าทหาร ที่ออกไปรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาทำงานเป็นช่างกลึง และไม่เคยล้มเหลวในการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้จัดการของเขาด้วยทักษะอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้ในท้ายที่สุดผู้จัดการโรงงานก็สนับสนุนให้เขาเนี่ยได้ไปศึกษาต่อและขอให้เข้าเรียนในโรงเรียนของคนงานของวาเซดะ ซึ่งปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยวาเซดะนั่นเอง โดยที่นี่นี่เองที่เขามีโอกาสเพิ่มพูนความรู้ระดับมืออาชีพ และที่นี่เองที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขา ด้วยความรู้ที่เขาได้รับจากมหาวิทยาลัยวาเซดะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลับมาช่วยที่โรงงาน และแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศของเขาอีกครั้ง และยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการของเขา หลังจากได้รับประสบการณ์ในด้านต่างๆเนี่ยเขาก็ได้เริ่มประดิษฐ์หม้อโคมไฟ เครื่องปั่นจักรยาน และกระทะ เขาเริ่มได้รับความนิยมอย่างมากในท้องถิ่นของเขา เนื่องจากเขาเนี่ยได้เริ่มรับสัญญาในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 1946 ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากสำเร็จการศึกษา ทาดาโอะเนี่ยก็ได้เริ่มตั้งบริษัทของตัวเขาเองเพื่อผลิตรีเลย์ไฟฟ้าอย่างง่าย บริษัทที่ในตอนนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าคาชิโอไซซาคุโจ มันดันกลายเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในบริษัทที่มีชื่อว่า Casio ในประเทศที่พูดกันในภาษาอังกฤษ เขาเริ่มธุรกิจนี้กับเซกิรุพ่อของเขาและพี่น้องอีก 3 คนอย่างคาซุโอะโทชิโอะและยูกิ ผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทก็คือท่อยูบิวะ ซึ่งมีไว้สำหรับเสียบบุหรี่ไว้กับนิ้ว ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยได้รับความนิยมจากผู้ใช้เพราะให้ความสะดวกสบายแก่พวกเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มีความตึงเครียดและความเครียดมากมายในญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่การใช้บุหรี่เพิ่มขึ้น และผลิตภัณฑ์ตัวแรกของบริษัทก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจรตัวแรกของบริษัทเนี่ยได้ทำการเปิดตัวขึ้นในปี 1957 ซึ่งเป็นเครื่องคิดเลขไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด พ่อของเขาเนี่ยเป็นประธานบริษัทจนถึงปี 1960 และต่อมาทาดาโอะได้กลายมาเป็นประธานต่อจากพ่อของเขา ด้วยความเป็นผู้นำของทาดาโอะทำให้ Casio เนี่ยกลายเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในด้านผลิตภัณฑ์ เช่นนาฬิกาดิจิตอล เครื่องบันทึกเงินสด โทรทัศน์ และอุปกรณ์อื่นๆสำหรับธุรกิจและการใช้งานส่วนตัว ซึ่งทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตจนกลายเป็นกิจการระดับโลกมูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ โดยมีพนักงานหลายพันคนทั่วโลก ในปี 1980 เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ราคาไม่แพงของ Casio เนี่ยและเครื่องดนตรีอย่างคีย์บอร์ดในบ้านที่มีราคาย่อมเยาของพวกเขาเองก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียง หลังจากนั้น Casio ก็ได้ผลิตนาฬิกาข้อมือ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เพราะเป็นหนึ่งในนาฬิกาดิจิตอลและอนาล็อกที่ดีที่สุด Casio เป็นบริษัทแรกที่ผลิตนาฬิกาที่แสดงเขตเวลาและอุณหภูมิ รวมถึง Casio เนี่ยยังมีส่วนร่วมในการผลิตกล้องดิจิตอลในยุคบุกเบิกอีกด้วย ซึ่งทาดาโอะเองได้ใช้เวลาตลอดชีวิตในฐานะประธานบริษัท Casio ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเขาเป็นหนึ่งในนักอุตสาหกรรมที่โด่งดังที่สุด เพราะเขาก่อตั้งบริษัทไฟฟ้าเมื่อญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และบริษัทของเขานี่เองที่เป็นหนึ่งในผู้กอบกู้เศรษฐกิจญี่ปุ่นให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากการพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 และทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรมอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ ต้องบอกว่า Casio เนี่ยเป็นผลมาจากความพยายามอันยิ่งใหญ่ของทาดาโอะแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต และในประเทศของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะที่แตกสลาย แต่สุดท้ายเขาก็สามารถทำให้ Casio ได้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ขายเครื่องคิดเลข นาฬิกา และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภทอื่นๆ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวของทาดาโอะและ Casio นั้นก็สอนให้เราได้รู้ว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่กำหนดความสำเร็จของคุณ แต่เป็นความมุ่งมั่นและพลังของคุณต่างหากที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้แบบที่ทาดาโอะทำให้เราได้เห็นกันแล้วนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของทาดาโอะกับ Casio ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัติทางธุรกิจประวัตินักธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถติดตามกันต่อได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify แล้วก็ YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadhol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ